เอาละครับวันนี้มีคำถามจากเด็กน้อยมาเยอะนะครับเริ่มต้นจากน้องชายอายุ17ก่อนนะครับผมเฮ้ยพี่ครับ ตอนนี้เนี่ย เวลามีอะไรแล้วเสร็จเนี่ยจากที่ธรรมดาแล้วมันจะแข็ง 100% ครับมันเหลือประมาณ 6-70% เท่านั้นครับถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกไหมครับ แล้วทำยังไงผมถึงจะสามารถมีเซ็กได้หลายๆน้ำเหรอครับคือพอมันอ่อนเนี่ยผมเลยไม่ทำต่อครับผมเพิ่งจะมีเซ็กในชีวิตนี้แค่2ครั้งนะครับ <laughs> แล้วผมสงสัยด้วยครับว่าน้ำหลังๆเนี่ยมันเสร็จช้ากว่าน้ำแรกมันจริงไหมครับคุณหมอครับ
อันนี้เขาเรียกว่า
ครับ
ปรึกษาเรื่องประสบการณ์
ครับ
ประสบการณ์ยังน้อยนะภูมินะถ้าประสบการณ์เยอะคงไม่ถามแต่ก็เป็นความรู้สำหรับคนอื่นต่อไปครับ
ครับ ครับ
เวลาจะมีกิจกรรมอารมณ์มาเลือดก็พุ่งพล่านน้องมันก็ต้องแข็งแข็งพอปฏิบัติกิจเสร็จมันก็ต้องพักผ่อนบ้างจะให้มันแข็งตลอดปีตลอดชาติก็แหลกนะเพราะฉะนั้นเวลามันแข็งเรียบร้อยปฏิบัติการเรียบร้อยแล้วมันก็พักลงมา
ค่ะ
แต่ว่าโดยปกติแล้วหนุ่มๆเนี่ยมันกระตุ้นมันก็จะขึ้นใหม่มันไม่ได้เหมือนผู้อาวุโส
ค่ะ
แต่ผู้อาวุโสก็ไม่ต้องตกใจระยะนั้นน่ะเขาเรียกว่าระยะ resolution ถ้าใครไปอ่านตำรานะเป็นช่วงเวลาการพักผ่อนแต่บางคนมันก็พักเร็วบางคนมันก็พักช้าบางคนมันก็ลบต่อเนื่องจนกระทั่งนึกว่าไม่ต้องพัก นะฮะแต่ยังไงก็ตามต้องมีช่วงพักอันนี้
อืม ค่ะ
นะ
ครับ
ถามว่าช่วงพักแล้วทำไมครั้งต่อไปมันถึงช้ากว่าเดิม
อืม
ต้องนั่งมองก่อนนะครับว่าเวลาเรามีกิจกรรมเนี่ยมันต้องมีการหลั่งน้ำอสุจิออกมา
ค่ะ
น้ำอสุจิมันเก็บอยู่ในถังเก็บ นะในแถวต่อมาตอนแรกก็มีอยู่เต็มเลย
ครับ
พอคุณมีกิจกรรมเสร็จก็พุ่งฟุบเกือบหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เหลืออยู่อ่ะมันก็ต้องบีบได้น้อยลงอ่ะ ระหว่างที่มีกิจกรรมมันต้องพยายามจะระดมพลหน่อยด้วย
ครับ
จนกระทั่งมันระดมพลได้ที่มันก็ยืดออกไปอันนี้ก็ตรงไปตรงมาเนอะ
ครับสามารถที่จะมีเซ็กได้หลายๆรอบไหมครับคุณหมอครับ
ไอ้อันเนี้ยนะมันเป็นความสามารถส่วนบุคคล
เฉพาะตัวนะครับ
ไอ้ความสามารถเนี่ยคือความพึงพอใจเฉพาะบุคคลอยากจะฝากท่านน้องๆฟังกันอยู่นะครับคุณภาพสำคัญกับปริมาณอย่าไปเล่นกับปริมาณมันปริมาณที่มันไม่มีคุณภาพทำไปเหมือนคุณจะทำอะไรวิ่งวิ่งให้มันจบๆไปเหรอแต่ถ้าเกิดคุณ enjoy มีความสุขนะ นานๆครั้งก็ยังไม่เป็นอะไรนะไม่ได้ผิดปกติแต่มีความไหวแค่ไหนก็ทำไปที่สำคัญที่สุดก็คือคุยกับคนนั้นซะก่อนนะว่าเขาชอบแบบไหนอ่ะ
อ่ะไปปรับใช้กับชีวิตนะครับผม
ค่ะ
แต่ก็น่ารักดีนะครับอายุ17มีเซ็กแค่2ครั้ง
อ้อ
รีบโทรมาถาม
ช่างสังเกตมากแล้วก็อย่างที่คุณหมอบอกว่าจริงๆความสุขเนี่ยของทั้งสองฝ่ายบางทีก็อยู่ระหว่างทางการ made love ของทั้งคู่ด้วยนะคะคุณหมอ
ใช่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 
ค่ะ
สู้ๆต่อไปวัยรุ่น
<laughs> สู้ไว้